โอ้มึงครับมึงครับไอ้ไอ้ไส้เพิ่นมาใส่คิดหลอดครับผม โอ้ บ่ได้กินได้ยากคือตัวละพุ่นอ่ะ ปลาเข็งครับ เอาไปหยังครับนี่เอาไปใส่เบ็ดบ่ครับ
โอ้ยโอ้
โอ้ไปอูบ่ครับ ครับคนมาหากินหายาครับผม ครับ
แต่ว่าไปเขียงกูอ่ะทั้งทางเนี่ยเต็มเบิดเลย
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะครับเนาะ อีท่ามาเมืองครับโอ้ยครับหลังจากพายุ อ่าโนอื่นเขาจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ ครับ นี่ก็ใส่โต้งเลยครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ครับ ปลาเข็ง ก็กะว่าสิเอาไปใส่เบ็ดเด้อครับ นี่ครับโอ้ยพี่น้อง
เอาดึงไปทั้งหมดเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดึงไปทั้งหมด
มึงครับมึงครับ โอ้ยหนักแท้โอ้ยมึงครับพี่น้อง
จะได้ไรได้หน่อยยังบ่งู
อุ้ยเป็นได้หนักแท้วะ
มาเดินพุ่นละ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง มึงครับ อาปาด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 โถ่ อุ้ย
เอาหยังว่ามาเทใส่วะ
พี่น้อง
มันจังสิแนวเลย
เดือกเขารถรถนั่น
แต่ว่าปลาเอาเดี๋ยว
อุ้ยพี่น้องเลยพี่น้อง มึงครับมึงครับ หลายครับ ไม่หน่อยๆได้ครับนี่ ครับนี่เด้อครับ เดี๋ยวสิเทมึงครับผมวันนี้ก็เป็นเป็นวันที่ยี่สิบนะครับเนาะเดือนเดือนยังไงเดือนกันยานะครับเนาะ ครับปีหกสามครับ ครับ นี่ครับ มาเมืองครับสิได้หลายทำได้ครับ
มันเป็นปลาน้องน้อย
ครับปลาเอาทำไปอูครับ
ปลาที่เอาไปใส่เบ็ด
ครับ
โอ้ยเป็นเป็นเหยื่อเบ็ด
เป็นเหยื่อเบ็ดกับปลาเข็งครับ นี่แหละครับ สำหรับใครอยากรู้ว่าปลาเข็งเอาไปเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ มาเมืองกันครับ
นี่คือปลาเหยื่อเบ็ดเฮา
นี่ครับ มาเมืองครับสิได้หลายสิได้น้อยทำได้ครับผม
อันนี้
โอ้ยพี่น้อง โทษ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  โอ้ย ตายเถอะวะมีหอดเขียดครับบานนี้โอ้ยตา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 ย ไอ้กบหน่อย <laughs> ครับโอ้ยเดี๋ยวสีคัดสีเหลืองเด้อครับให้มึงบานนี้ ว่าได้กินครับบานนี้ ครับ นี่ก็ตัวงามๆครับ ซ้ำนี้เนาะไอ้พวกโลกกินเนาะ
น้ำมันนี่แล้ว
มันตายเอามันตายเอาไว้นี่เนาะ
มันติขังไว้ก็ตายแล้วลง
นี่เนาะ เขาเลือกที่ตัวเป็นบ่ นี่ครับ นี่ก็จะเอาไปใส่เบ็ดได้ครับนี่
มันนี่ใส่ได้เบิด
เอาใหญ่ไปโหลดใหญ่ๆข่อยมัก เป็นลาบกู
จะน้อยเฮานี่อันขังไว้ตอน
ครับโอ้ยพี่น้อง
เอา
บ่จะกินจะ เนี่ยกินเนี่ยอยากนะครับเนาะ นี่ก็มาก็ไอ้ไส้ไอ้เขียครับผม นี่ครับหลังจากที่เราใส่ไว้นี้เนาะครับเนาะ ครับ บางสองมือก่อนนี้น้ำสิไหลกว่านี้นะครับตอนนี้จะประมาณนี้นะครับนี่ก็มายามตรงยามไส้เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจะงอยจะพาไปเมืองลีนะครับลีไงครับผม ครับ พอดีม่วนพอดีซื่นครับผม โอ้ยงามๆนี่ตัวงามนี่ครับนี่ก็เอาไปใส่เบ็ดนะครับ ล่าไอช่อนครับผม ก็คอใหญ่มากครับ ยามนี้น้ำขึ้นนี่โอ้ย มันดีดมือใส่เอาลวด วิถี ธรรมชาติเฮาก็มีปูมีหยังเนาะครับเนาะ โอ้ โทษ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  หลายครับ นี่ก็ประมาณจักโลไอ้ ห้าบ่ พอดี เพิ่นยามไปแล้วครับเมื่อกี้นี่รอบหนึงเนาะครับเนาะประมาณสามสิบนาทีนี่อีกสามสิบนาทีนะครับมายามอีกเขาซ้ำนี่แหละครับ <laughs> กันเบิดมือนี่สิหลายซ้ำใดครับ นี่กับปลาคอนะครับปลาคอ หรืออ่าภาษา อ่าภาษาศัพท์ภาษาไทยว่าปลาช่อนนะครับนี่ครับ เอาไปใส่ปลาคอ
ลงในทางนั้น
ตายเนี่ยอ่ะ
เออเราจังเลือกเอาดอกตัวใดมันตายเราจังเอาออก ตัวใดมันเหงามันนั่นนี่ เราก็จังเอาออกต่างหาก
นะครับเนาะ
ตัวใดตัวมันแข็งเรา
วิธีอีสาน โอ้มึงครับมึงครับไอ้ไอ้ไส้เพิ่นมาใส่ชิดหลอดครับผม โอ้ บ่ได้กินได้ยาคือตัวละพุ่นน่ะ ปลาเข็งครับ เอาไปหยังครับนี่เอาไปใส่เบ็ดบ่ครับ
โอ้ยโอ้
โอ้ไปอูบ่ครับ ครับคนมาหากินหายาครับผม บรรยากาศติดตรงติดหน้าครับก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ น้อง เดียดครับ